สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต วันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาเปิดโมเดลธุรกิจของบริษัท All Inspire Development นะคะ บริษัทกำลังปรับเปลี่ยนโมเดลไปสู่การเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แนวราบมากขึ้น หลังจากที่เป็นผู้นำในเรื่องของการพัฒนาคอนโดมิเนียมและทาวน์โฮมเพื่อที่จะรับในยุค New Normal หลังจากที่เกิดโควิดขึ้น และสามารถรักษาอัตรากำไรขั้นต้นให้ได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป พร้อมกันนี้นะคะ ทางบริษัทก็ลงทุนในศูนย์การค้าด้วย เพื่อที่จะให้มีรายได้ประจำเข้ามานะคะ บนความท้าทายที่ผู้บริหารบอกว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า ยอดขายอยากจะทะลุที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท คุณผู้ชมคะ ใน New S Curve ใหม่นี้ของทางผู้บริหารที่ได้มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ดิฉันพาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ
มันก็ปรับไปตามสถานการณ์นะครับจริงๆเราก็มองว่าสักห้าปีเราอยู่ติดใน
ค่ะ
top สิบนะครับ
อืม
แล้วก็ยอดขายเราน่าจะภายในห้าปีนี้เราน่าจะไปแตะถึงเกือบเกือบหมื่นล้าน
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วยังสามารถรักษา จี พี ไว้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม
ใช่ครับอันนี้นี่เป็นนโยบายตั้งแต่ตอนที่เราซื้อที่ดินอยู่แล้วเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกฐานเราก็ยังไม่ได้ใหญ่มากการที่จะโตแบบสองหลักสองหลักกลางๆสองหลักแก่ๆเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมฮะและยิ่งเราพยายาม diversify เป็นแนวราบมากขึ้นเดี๋ยวต่อไปก็จะมีรายได้ประจำมากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันคอนโดของเราที่เป็นคอนโดมิเนียมก็แข่งขันกันราคาทาวน์เฮาส์นอกเมืองได้ฉะนั้นมันมันก็ยังเป็นอยู่ในที่ที่เราอยู่ในในที่ที่
อือฮึ
area ที่ demand ต้องการสูงไม่ได้ไปอยู่ในแบบที่ที่แบบแบบ
อือฮึ
เรียกว่าล้น
ค่ะ
นะครับ
All Inspire, Class of Living.
อยากถามถึงผลกระทบจากโควิดนะคะที่มีต่อ All Inspire อะค่ะ
จริงๆผมว่า ใน sector ของ อสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่าเป็นภาพรวมผมว่าค่อนข้างจะกระทบนะครับช่วงแรกๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกค้ามาตรวจบ้านไม่ได้นะครับมาเยี่ยมเยี่ยมชมโครงการก็ไม่กล้ามานะครับแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อเมื่อมาตรการที่ผ่อนปลนนะครับหรือว่าทุกคนเริ่มรู้วิธีการจะป้องกันอะไรเงี้ยก็ เรียกว่าการเยี่ยมชมเข้าโครงการก็เริ่มกลับเข้าไปใกล้จะปกติแล้วนะครับเรียกว่าช่วงแรกก็มีผลกระทบครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายเรียกว่าดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เกิดวิกฤตโควิดขึ้นเนี่ย เอ่อ คุณธนากรคิดว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไหมคะ
ผมว่าอย่างแรกก็คือเขาเรียก traffic ก็ shift นะครับคือจากที่คอนโดมิเนียมไปใช่ไหมฮะก็คนก็จะเริ่มมีทางเลือกที่ไปดูแนวราบมากขึ้นจะเห็นว่าแนวราบก็จะเรียกว่ามี ผลตอบรับที่ดีนะครับ แต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดมีวัคซีนมีอะไรก็แล้วแต่นะครับคอนโดมิเนียมก็ยังเป็นตัวตอบโจทย์ที่คนจะอยู่ในเมืองอยู่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คนก็มองว่า กลัวเรื่องผลกระทบใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายแล้วเมืองไทยก็เรียกว่าเข้ามาอยู่ในเมืองรถก็ติดแต่ว่ามันก็จะเริ่มแบ่งไลฟ์สไตล์แล้วฮะผมคิดว่าก็จะสลับไปสลับมาเหมือนตอนน้ำท่วมใช่ไหมคนก็จะมาคอนโดมิเนียมเยอะใช่ไหมฮะตอนนี้ก็แบบไปแนวราบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ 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 อืม
มันก็เหมือนเป็นเป็นเป็นช่วงแต่ละสถานการณ์นะครับ
ค่ะ สัดส่วนพอร์ตของเราแต่ละประเภทบ้านค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับเรียกว่าตอนนี้เรา All Inspire เราก็เป็นเรียกว่าอสังหาครบวงจรนะครับเราก็มีธุรกิจที่เป็น
ค่ะ
ซื้อที่ดินมาพัฒนาทั้งคอนโดมิเนียมที่อยู่ในเมืองเรียกว่าแบรนด์ ดี เอ็กซ์ แอล นะครับก็เป็นคอนโด แปดชั้นแต่ว่าอยู่ในเมืองราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็จะมีคอนโดที่เป็นตึกสูง ชื่อแบรนด์ชื่อ Rise นะฮะชื่อ Impression นะครับแล้วก็มีแนวราบนะครับชื่อ The Vision เป็นทาวน์โฮมสองชั้นกับสามชั้น แล้วก็มีธุรกิจที่กำลังจะทำ
อืม
รายได้ประจำก็คือทำ
ค่ะ
พลาซ่านะครับชื่อ The New Forum ซึ่งกำลัง ดำเนินการอยู่น่าจะเปิดได้ประมาณปลายปีนี้นะครับธุรกิจของเราจริงๆค่อนข้างว่าเป็นเรียกว่าครบวงจรของอสังหานะครับอย่าลืมบอกไปอันนึงก็คือมีบริษัทเป็นเอเจนต์ต่างชาตินะครับโบรกเกอร์ต่างชาติชื่อไทยดีอันนี้ก็จะรับขาย
ค่ะ อืม
property ต่างประเทศให้กับฝั่งอินเตอร์ทั้งของเราเองและคนอื่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็มี property management นะครับ
อืม ค่ะ
ด้วยก็ครบหมด
ค่ะ
ส่วนพอร์ตเนี่ยเราก็จะมีช่วงแรกเราก็เป็นคอนโดมิเนียมตอนนี้เราก็เริ่มขยายมีแนวราบนะครับมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะ สัดส่วนประมาณเท่าไรคะ แนวราบเท่าไรคอนโดเท่าไร
ตอนแนวราบเราเพิ่งทำตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็มีแผนที่จะขยายไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ
ค่ะ ถ้าจะพูดถึง Business Model ของเราอะค่ะที่แตกต่างจากอสังหาริมทรัพย์ในตลาดทั้งตลาด
ครับ ครับ
SET ทั้งก็เอ็ม
ครับ
เอ ไอ เนี่ยค่ะ
ครับ
ของเราคืออะไรคะ จุดแข็งเรา
จริงๆจุดแข็งของเราก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเรียกว่าเราเป็น premium mass ครับเป็นเหมือนกับเสื้อผ้าซาร่าครับของเราก็เป็นของดีไซน์ดีอยู่ในทำเลที่อยู่ในเมืองนะครับ และคนส่วนใหญ่หรือว่า mass เข้าถึงได้ง่ายคนตลาดใหญ่เข้าถึงได้ง่ายเพราะฉะนั้นเป็นทั้งตลาดที่ว่า คนทำงานอยู่เป็นคู่ๆยังไม่มีลูกอะไรเงี้ยเป็นฐานใหญ่ของมนุษย์เงินเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดจุดแข็งของเราก็คือให้ส่วนกลางใหญ่ราคาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าได้เปรียบกว่าคู่แข่งให้ของเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราแข่งเราแข่งในด้านไหนคะ
อ่า
ถ้าแต่ถ้าในประเภทเดียวกับเราที่เป็น Premium Mass เนี่ยเราแข่งในด้านไหนคะ
เราแข่งในเรื่องของอ่าเรื่องราคานะครับเรื่องทำเล แล้วก็ของที่ให้อะครับ
ค่ะ
อืมอย่างเช่นราคาเราถ้าอยู่ใน area เดียวกันเนี่ยเราก็จะ ราคาเราจะดีกว่าประมาณถูกกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันอ่าห้องเราก็จะใหญ่กว่า สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเขาราคาเท่ากันราคาเราถูกกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าห้องเราก็ให้ใหญ่กว่า
ค่ะ
เราให้เฟอร์นิเจอร์ครบกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นบ้านใช่ไหมฮะทาวน์เฮาส์ทั่วไปอ่ะถนนก็จะเป็นหกเมตรแปดเมตรเราก็ให้สิบสองเมตรเพื่อให้รถเวลาจอดหน้าบ้านวิ่งสวนกันไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยมีห้องคนแก่อะไรเงี้ย
อา อืม อือฮึ อือฮึค่ะ
มีห้องน้ำครบ
เล่าถึง New Forum ให้ฟังนิดได้ไหมคะว่าคอนเซปต์เนี่ย เอ่อในการหารายได้เนี่ยคืออะไรอะเป็นยังไงคะ
จริงๆอ่า New Forum ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นพลาซ่านะครับที่เราเช่าอ่าสิทธิ์มานะครับยี่สิบเก้าปีแล้วก็มา
ค่ะ
renovate นะครับแล้วก็มาทำเป็นมีทั้งมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็มีอ่า อ่ามี cloud kitchen ที่เราคิดตามคอนเซปต์ใหม่ก็ตอนนี้ก็เป็นแบบลักษณะ
อืม
อ่าหลายๆแบรนด์ก็
ค่ะ
ดังๆอ่ะก็ไม่อยากมีที่นั่งอยากได้ค่าเช่าถูกๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ทำเป็น cloud cloud kitchen ก็คือเอาร้านดังๆมาแล้วก็เอาเหมือนเอาเอาเอา delivery มา pick up อย่างเดียวนะครับ
อืมค่ะ
พวกนี้นะครับก็เราเราทำคอนเซปต์นี้ใหม่อยู่
อ๋อค่ะ
ครับก็อันนี้ก็จะเป็นรายได้ประจำ นะครับ
อ๋อค่ะเราคิดเป็นค่าเช่า
ใช่ครับเราคิดเป็นค่าเช่าครับเป็นเป็น fix ครับแล้วบางอย่างก็บางแบรนด์ก็เป็นอ่า จี พี ก็คือจากยอดขาย ครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
เราลงทุนเท่าไรคะตรงนี้
ตรงนี้เราลงทุนอยู่ประมาณอยู่ประมาณใช้เงินอยู่ประมาณลงทุนอยู่ประมาณเกือบหกร้อยล้านนะครับ
อ๋อเป็นเงินจากไหนนะคะ
ก็เป็นเงินจากกระแสเงินสดของเรา
อืมค่ะเอ่ออันนี้เนี่ยเราเรามองว่าเราจะทำเป็นกอง
นะครับ
REIT อะไรไหมคะในอนาคต
ก็ในอนาคตก็อ่าก็มองไว้อย่างนั้นครับ
ค่ะ อ๋อแต่เบื้องต้นนี่คือหกร้อยลงทุนไป
ใช่ครับใช่ครับ
หกร้อยนี่มันต้องมีค่าเสื่อมอะไรเข้ามาบ้างไหมคะในบัญชีเรา
อ่าเราคิดค่าเสื่อมไว้ไว้หมดอยู่แล้วครับประมาณอ่าเราคิดว่า break even ประมาณเจ็ดปีนะครับแล้วก็มองว่าอ่า
ปีละ อ๋อเจ็ดปี
สองถึงสาม ปีก็อาจจะสามารถเข้ากอง REIT ได้
ความโดดเด่นของเราเนี่ยเวลาที่นักลงทุน
ครับ
เขานึกถึงเนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับเรามองจริงว่าจริงเราเป็น growth stock คือเรายังยังเล็กอยู่ยังโตได้อีก
ค่ะ
ฐานเรายังไม่ใหญ่ เรายังโต double digit ได้อยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น top line bottom line เพราะว่าฐานยังไม่ใหญ่ ใช่ไหมแล้วก็ backlog ที่เรามีจากที่
อืม
backlog ที่เรามี หมื่นสองพัน ยังไม่ขายเพิ่ม
ค่ะ
ใช่ไหมปีนี้ถ้าเกิดเราเราตั้ง pre-sale ไว้อีกสัก ห้าพัน ใช่ไหมจาก หมื่นสองพัน บวก ห้าพัน แล้วก็ อ่ามันก็ไป หมื่นเจ็ดพัน แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ backlog ที่สินค้าที่ขายรอรอรับรู้รายได้เนี่ยมันยังมีต่อเนื่อง และของเราเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสินค้าที่แบบซื้อง่ายขายคล่องเป็นสินค้าถ้าเกิดไม่แพงก็อยู่ในเมืองส่วนแนวราบเราก็ออกไปกำลังขยายแนวราบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรายังมองตรงนี้เป็นบวกอยู่
ค่ะ ค่ะ Growth Stock ของเราคือโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับจริงๆก็คือสองหลัก
อืม
คือเรามองว่าเป็นทั้ง top line และและ bottom line เนี่ยเราโตสองหลักเราคิดว่า
ค่ะ
ภายในสามปีนี้เราโตได้อย่างต่อเนื่อง
สองหลักนี่แก่หรืออ่อนคะ
อะไรนะครับ
แก่ๆหรืออ่อนๆคะ เกินสิบห้าหรือว่าต่ำกว่าสิบห้าคะ
กลาง กลางกลางครับกลางกลาง
กลางๆก็คือ
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพ
ใช่ใช่
ค่ะแล้วเมื่อสักครู่ที่บอกว่าฐานเราน้อยเนี่ย เรามีเป้าหมายค่ะว่าเราอยากจะไปถึงวอลุ่มเท่าไหร่คะภายในกี่ปีคะ
ก็จริง จริงๆเรามองอย่างนี้ครับเพราะว่า มันก็ปรับไปตามสถานการณ์นะครับจริงๆเราก็มองว่าสักห้าปีเราอยู่ติดใน
ค่ะ
top สิบนะครับ
อืม
แล้วก็ยอดขายเราน่าจะภายใน ห้าปีนี้เราน่าจะไปแตะถึงเกือบเกือบหมื่นล้าน
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วยังสามารถรักษา จี พี ไว้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม
ใช่ครับอันนี้นี่เป็นนโยบายตั้งแต่ตอนที่เราซื้อที่ดินอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
อะไรคืออะไรคือที่คือจุดเด่นที่เขาเขาต้องมาลงทุนกับ All Inspire ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมบอกว่าหนึ่งเนี่ย พี อี เราก็ยังต่ำมากสามกว่านิดๆ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถือว่าถือว่าต่ำมาก
อืม
ถ้ายิ่งเปรียบเทียบใน ใน เอ็ม ไอ ด้วยกันเนี่ยเราเราถือว่าต่ำที่สุดนะครับแล้วสองก็คือเหมือนที่ผมบอกว่า
ค่ะ
เรื่อง ถ้าลงทุนบาทต่อบาทเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยของเราก็เป็นอะไรที่มองว่ายังโตได้นะครับยังโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มี
อืม
backlog ที่แข็งแกร่งในขณะที่ไซส์เราแบบนี้เรามี
ค่ะ
backlog อยู่ หมื่นสองพัน ยังไม่ หมื่นสองพัน ล้านยังไม่ได้ขายเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้ไอ้เนี้ยก็เป็นตัวที่จะให้นักลงทุนลองลองศึกษาดูนะครับว่า ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งแต่ว่าอสังหาแน่นอนแต่ว่า มันก็ยังเป็นปัจจัยสี่เม็ดเม็ดบาทมันก็เยอะ
อืม
ใช่ไหมฮะเออเอออะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็ยังดีอยู่ครับ
ค่ะเอ่ออยากจะบอกอะไรกับแฟนๆของ All Inspire ไหมคะ
ครับก็ยังบอกว่าก็คือว่าอยากอยากให้มั่นใจว่าจริงๆเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกฐานเราก็ยังไม่ได้ใหญ่มากการที่จะโตแบบ สองหลักสองหลักกลางๆสองหลักแก่ๆเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้สูงใช่ไหมฮะและยิ่งเราพยายาม diversify เป็นแนวราบมากขึ้นเดี๋ยวต่อไปก็จะมีรายได้ประจำมากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันคอนโดของเราที่เป็นคอนโดมิเนียมก็แข่งขันกับราคาทาวน์เฮาส์นอกเมืองได้ฉะนั้นมันมันก็ยังเป็นอยู่ในที่ที่เราอยู่ในในที่ที่
อือฮึ
area ที่ demand ต้องการสูงไม่ได้ไปอยู่ในแบบที่ที่แบบแบบ
อือฮึ
เรียกว่าล้น
ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมค่ะผู้บริหารบอกว่าจุดแข็งจุดเก่งแล้วก็จุดเด่นของ All Inspire Development คือเรื่องของการเลือกทำเลนะคะที่จะสามารถทำให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายและสามารถบริหารจัดการ Margin ได้ค่อนข้างจะสูงนะคะฉะนั้นในจุดเด่นตรงนี้ทางกูรูของเราทั้งสองท่านนะคะดร.นิเวศและดร.วิสิตเขาจะประเมินมูลค่าหุ้นไปในทิศทางใดอีกสักครู่กลับมาค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาเบรกนี้นะคะ เราจะไปฟังการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท All Inspire Development นะคะ รวมถึงประเมินมูลค่าหุ้นจากดรนิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิต องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดรนิเวศค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดรวิสิตค่ะ
ครับ
วันนี้เราวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท All Inspire Development กันนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโดมิเนียม แล้วก็ทาวน์โฮมนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มจะไปแนวราบแล้ว แล้วก็เข้าไปทำเรื่องของการจัดการพื้นที่นะคะ เพื่อที่ให้เกิดรายได้ประจำขึ้นนะคะ ดรวิสิตวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของ All Inspire อย่างไรคะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ดูเหมือนว่าธุรกิจเขาก็เหมือนจะพยายามเหมือนเหมือนกันหมดนะคะ โมเดลธุรกิจก็คือกระจายไปในหลายๆผลิตภัณฑ์หลายๆแบบของอสังหาริมทรัพย์ แต่สำหรับ All Inspire นี่โมเดลเขาแตกต่างไงคะคุณวิสิต
การวิเคราะห์ business model ของ All Inspire เนี่ยจะต้องดูหนึ่งปัจจัย macro ก่อน ปัจจัยภาพภาพใหญ่นะครับหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับภาวะอุปทานนะครับ ภาวะ supply ของคอนโดมิเนียมนะครับณสิ้นปี หกสองเนี่ยนะครับภาวะเรียกว่าอุปทานเนี่ยของคอนโดมิเนียมเนี่ยก็คืออยู่ประมาณสัก หนึ่งแสน ยูนิตนะครับ จริงๆมันเก้าหมื่น
ค่ะ
ปลายๆนะครับ หนึ่งแสน ยูนิต งานเดียวกันเนี่ย demand นะครับ demand ความต้องการเนี่ยในใน สามสี่ ปีที่ผ่านผ่านมาเนี่ยก็อยู่ประมาณปีนึงสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น ยูนิตนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับอุปทานที่ยังเป็นเรียกว่า supply ส่วนเกินอยู่ประมาณสักหนึ่งแสนนะครับ ซึ่งใช้เวลา สอง ปีนะครับ สอง ปีในการ absorb นะครับ อันนี้คือ มีสมมติฐานที่ว่า กำลังซื้อเท่าเดิมนะครับ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับ supply ไม่ออกมาใหม่นะครับ ฉะนั้นเนี่ย supply ณ ปัจจุบันเนี่ยคงใช้เวลา สอง ปีในการเรียกว่าซึมซับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยภาพใหญ่คือเรื่องของตัว supply นะครับ เรื่องของอุปทานนะครับ ภาพที่สองเนี่ยภาพกำลังการต้องการซื้อนะครับ ก็คือว่าเอ่อ All Inspire เนี่ยต้องยอมรับว่าคือเขาจับตลาดที่เรียกว่าเป็นตลาดระดับกลางนะครับ เอ่อมีบางแบรนด์เนี่ยขึ้นไปอยู่ระดับบนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อของเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของขึ้นอยู่ จี ดี พี ละขึ้นอยู่กับความต้องการของกำลังซื้อของ คนที่ต้องการซื้อคอนโดมิเนียมจริงๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากำลังซื้อเนี่ยกำลังที่จะถดถอยลงนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท้าทายของบริษัทก็คือการรักษากำลังซื้อนะครับ การที่มี backlog การที่มี pre-sale นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเอ่อ pre-sale เนี่ยของบริษัทเนี่ยอยู่เอ่อ pre-sale เนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ล้านนะครับ จาก pre-sale เนี่ยก็จะ เอ่อก็จะเป็นเรื่องของรายได้นะครับ Pre-sale หมายถึงว่าการขายล่วงหน้านะครับก็คือยอดจองยอดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จากยอด Pre-sale เนี่ยบริษัทก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นยอดขายนะครับ ปัจจุบันเนี่ย Pre-sale ของบริษัทเนี่ยมีอยู่มี target อยู่ ห้าพัน ล้าน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นรายได้ประมาณ สี่พัน ล้านในปี สองห้าหกสาม นะครับฉะนั้นจะสังเกตนะครับว่าถ้าดูจาก งบไตรมาสหนึ่งของเขาเนี่ยนะครับรายได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้เนี่ยคือเอ่อ เอ่ออยู่มา หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตนะครับว่ารายได้ที่ลดลงเนี่ยบ่งบอกเรื่องเกี่ยวกับการ transfer ต่างๆที่ลดลงนะครับฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องของการวิเคราะห์อสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือเป็นภาพที่เรียกว่าต้องขึ้นอยู่กับความต้องการและต้องขึ้นอยู่กับ supply อุปทานจริงๆนะครับเพื่อที่จะเอ่อ forecast เพื่อที่จะคาดการณ์รายได้ที่ถูกต้องให้ได้ครับ
ค่ะ คุณวิสิทธิ์พูดน่าสนใจนะคะ เพราะว่ารายได้เขาเนี่ย เอ่อ ลดลงนะคะ ใน ในไตรมาสหนึ่งปีนี้ แต่ปรากฏว่ากำไรเนี่ยขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท ปีที่แล้วช่วงเดียวกันคือไตรมาสหนึ่งหกสองเนี่ยสักเก้าสิบเจ็ด ล้าน แต่รายได้เนี่ยมาก มากกว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้ อันนี้คือคุณวิสิทธิ์กำลังสะท้อนว่าเขามี เขามีศักยภาพในเรื่องของบริหารจัดการต้นทุนได้
ใช่ครับคือคืออย่างน้อยเนี่ยคือตัว
ค่ะ
gross margin กำไรขั้นต้นนะครับบริษัทมีกำไรขั้นต้นขั้นต้นที่ถือว่าดีเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีแล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้
เอ่อกำไรขั้นต้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบริษัทเนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าอาจจะมีสามารถที่จะ เอ่อมาร์กราคาขายได้นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ต้องจับตาดูเอ่อเวลาที่เหลือของปีนะครับว่าเอ่อการการที่ว่ามี
ค่ะ
supply ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับขณะเดียวกันเนี่ยความต้องการลดลงนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นจุดเด่นของบริษัทเนี่ยอยู่ที่เรื่องของกำไรขั้นต้นค่อนข้างโดดเด่นนะครับก็คือสิบสาม
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าดีกว่าอุตสาหกรรมนะครับ
อือฮึ
ส่วนที่เป็น อี บิท margin ก็คือกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการเนี่ยนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเอ่อดีกว่าอุตสาหกรรมนะครับส่วนที่เป็นกำไรสุทธิเนี่ยนะครับ อัตรากำไรสุทธิเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าดีกว่าอุตสาหกรรมเล็กน้อยนะครับจะสังเกตนะครับว่าตัวเลขทางการเงินเนี่ยค่อนข้าง
อ๋อ
เอ่อเรื่องของกำไรความสามารถในการทำกำไรเนี่ยนะครับค่อนข้างดีกว่าอุตสาหกรรมนะครับ
อาจารย์นิเวศขาอาจารย์มองโมเดลธุรกิจของ All Inspire แตกต่างไปจากอสังหาริมทรัพย์ เอ่อ รายอื่นๆไหมคะที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน
บริษัทเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามองในแง่ว่าภายในเวลาสั้นๆนี้เขาโตได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งผมไม่รู้ว่าโตยังไงแต่ว่า อีกส่วนหนึ่งที่ที่โดดเด่นของบริษัทก็คือว่าบริษัทเนี่ยมี operation ที่เรียกว่า เป็นค่านายหน้าเป็นคนคนไปขายอ่ะเอา property ไปขายแล้วกินค่านายหน้า ซึ่งอันนี้จะแตกต่างกับหลายบริษัทนะแล้วก็เป็นข้อดีโดยเฉพาะก่อนหน้านี้นะครับว่า
อืม
คุณเป็นนักขาย คุณรู้จักลูกค้ารู้จักอะไร คุณก็สามารถจะขายของตัวเองด้วยล่ะ <laughs> พูดง่ายๆก็ขายเก่งขึ้น เพราะว่าคุณมีคุณมี
ค่ะ
connection คุณรู้จักคนจีนอะไรต่างๆ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องโควิดเนี่ยเขาก็คงจะดูดีเยอะแหละนะเพราะว่าคนจีนก็จะมาเมืองไทยมากขึ้น แล้วก็บอกว่าในที่สุดคนจีนก็อยากจะมาซื้อ property ซื้อคอนโดซื้ออะไรอ่าซึ่งนั่นก็เป็นข้อดี แต่ว่าโชคร้ายเนี่ยมันเกิดโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไอตัวเขาเรียกว่าตัวค่านายหน้าเนี่ยมันก็จะหายไปเยอะนะหายไปเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าค่านายหน้าก็แบบเดียวกันนะแบบเดียวกันกับตัวตัวที่เขาขายคอนโด อยู่ๆก็ก้าวกระโดดเลยนะครับ จาก หกสิบสอง ล้านนะซึ่งนั่นปีก่อนก่อนที่จะก้าวกระโดดนะกระโดดขึ้นมาอยู่ๆสามร้อยกว่าล้าน ปีหกสองปีปีหกหนึ่งสองร้อยกว่าสามร้อยกว่าล้านปีหกสองนี่สี่ร้อย เก้าสิบล้าน
อืม
โอ้โหกระโดดก้าวเลยและตัวเนี่ยทำให้
ค่ะ
margin ดีขึ้น margin ไตรมาสแรกนี้ก็น่าจะดีขึ้นด้วยเหตุนี้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำกำไรได้ดี เพราะการเป็นนายหน้าเนี่ยคุณไม่ต้องลงทุนอะไรแต่ว่าคุณขายอะไรคุณรับคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะแต่ทั้งคู่ก็เป็นอย่างนี้ก็คือก้าวกระโดดขึ้นมานะอย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ดูตัวเลขต่างๆเนี่ยที่เขาขายมาอะไรมาเนี่ยกำไรดีใช้ได้นะคือ margin เนี่ย สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็น property แม้ว่าตัวเล็กเนี่ยแต่ว่าไม่แพ้รายใหญ่ๆเหมือนกันนะใกล้เคียงกันหรือน้อยกว่าก็ไม่มากนะ
ค่ะ อะฮะ อืม
ตัว อาร์ โอ อี ตัวอะไรทุกอย่างเนี่ยผมว่าคือเขาเขาใช้ได้หมดนะดูดีเพื่อดูดีดูจากตัวเลขก็ดูดี
ค่ะ
Operation ก็น่าจะโอเค เพราะว่าก้าวกระโดดมาได้แล้วก็ยัง maintain อยู่ได้ มีอีกข้อหนึ่งที่ที่ผมดูว่าเออก็ไม่เลวนักในแง่ที่ว่าราคาหุ้นของเขาเองเนี่ยนะก็ดูเหมือนกับว่าโอ้ย พี อี สี่ห้าเท่าใช่ไหม
ค่ะ
Price per book ก็โอเคอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้แพงมากอาจจะหนึ่งหนึ่งกว่าๆคือก็ไม่แพงอะนะ หนึ่ง
อืม
อ่า P price per book ก็หนึ่งจุด ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งเท่า ก็จริงๆก็มาตรฐานกับใกล้เคียงกับ อาจจะสูงกว่านิดนึงเพราะตอนนี้ property เนี่ยเขา price per book นี่จุดห้าจุดหกจุดสามก็มี
อือฮึ อืม
เขาเขาหนึ่งนี่สูงไปนิดนึงแต่ว่า พี อี เขาสี่เท่า
ค่ะซึ่งต่ำ
นะซึ่งต่ำกว่าอีกหลายบริษัท
ค่ะ
นะโดยรวมแล้ว ผมเองผมก็คิดว่าเออเขาก็ ก็ก็พอได้อยู่นะแต่ว่านาทีนี้ property ถูกหมดนะถูกหมด
ค่ะ
คุณก็ต้องไปเปรียบเทียบกับว่าเอ้ยไปเล่นตัวใหญ่ๆที่มั่นคงกว่านู่นกว่านี่กว่าใช่ไหม หรือจะเล่นตัวเล็กที่อาจจะเติบโตได้ดีกว่าในหลังจากที่ภาวะวิกฤตผ่านพ้นไปอะไรต่างๆ แล้วก็เขาก็มีจุด เด่นตรงนี้บ้างที่อาจจะช่วยช่วยเหลือได้เวลากลับมาเนี่ยใช่ไหมการขายให้กับต่างชาติเขาก็อาจจะเก่งและตัวเขายังเล็กเขาโตได้เร็ว
อืม เอ่อคุณวิสิตประเมินมูลค่าหุ้น All Inspire ยังไงบ้างคะ
โดยปกติการ value พวก property เนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
หนึ่ง อาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับตัว net asset value มูลค่าของเขามีเท่าไหร่นะครับอันที่สองเนี่ยจาก net asset value เนี่ยมาคำนวณกำไรของเขานะครับโดยปัจจุบันเนี่ย price per book ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งเท่านะครับซึ่งถือว่าไม่แพงนะครับแต่ภาพใหญ่อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันกำลังถดถอยนะครับ การประเมินมูลค่าเนี่ยก็อาจจะต้องให้เป็น discount นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับว่านักลงทุนอาจจะ มีเวลาที่รอนะครับเพื่อให้ภาพอุตสาหกรรมดีขึ้นเพื่อให้ บริษัทสามารถเปลี่ยนจาก pre-sale ให้มาเป็นรายได้ให้สมบูรณ์แบบนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับก็คือว่า property เนี่ยนะครับมักจะ perform นะครับในช่วงที่มีกำลังซื้อของคนในประเทศมานะครับ
อืม
ในช่วงที่เรียกว่ามี จี ดี พี ของประเทศเติบโตดีครับ
อาจารย์นิเวศล่ะคะอาจารย์บอกว่าเป็นหุ้นเติบโตอาจารย์มองว่าเขายังเป็นหุ้นเติบโตอยู่ไหมคะ
เขาก็น่าจะเป็นหุ้นเติบโตแต่ว่าจริงๆก็อย่างที่ดรวิสิตว่าเนี่ยนะจริงๆอนาคตเนี่ยมันกำลังลำบากนะกำลังลำบากมาก
ค่ะก็หลักๆสองท่านบอกนะคะสำหรับ
อืม
All Inspire นะคะตัวเลขการเงินดีนะคะแล้วก็ในแง่ของการขายก็ค่อนข้างดีการบริหารจัดการแต่ว่าหนี้ค่อนข้างสูงนะคะเกือบสามเท่านะคะสำหรับหนี้ แล้วก็อยู่ภายใต้กลุ่มอุตสาหกรรมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเมฆหมอกปกคลุมเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเติบโตมาได้เหนืออุตสาหกรรมหรือไม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะถ้าอยากจะเลือกหุ้นให้ได้คุณภาพนะคะแล้วก็สามารถลงทุนได้ระยะยาวพูดง่ายๆก็คือลงทุนทั้งชีวิตแล้วก็เป็นเจ้าของหุ้นได้ก็ต้องวิเคราะห์โมเดลธุรกิจให้แบบแม่นยำรวมไปถึงประเมินมูลค่าหุ้นให้ได้ด้วยนะคะซึ่งรายการ Business Model เราก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้นะคะวันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพินลาไปแล้วเราพบกันใหม่สำหรับ Business Model ในวันพุธหน้า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้สวัสดีค่ะ